และนี่คือเบ็ดบลูทูธที่เราตกกันกลางอากาศ <laughs>
เราทำอะไรนะครับกรอบ กรอบกู้ตะกั่ว
กูโลก เอาไง แผนไหน
ตะกั่ว
ค่อยๆเขย่า วางเด้งกันมาโดนหน้าด้วย ผมใส่ต้องสละชีพ จับสายดีกว่าแซน จับสายพันแขนดึง เปียกแน่เลยว่ะกูว่า ปิดตารอเลย ไปดึงปลายสายกดๆลงหน่อย นี่มันเด้งกันมาโดนหน้าโดนขา เอาคันวางไว้เนี่ย คืออย่างน้อยเอาตะกั่วกลับมาไว้ก่อนใช่ไหม
ถั่วใหญ่แล้วก็แพง
สิบสองบาทอ่ะ กูหลบก่อนแล้วกูหลบก่อนแล้ว เดินให้สุดแรงเลย
เอาตะกั่วมาก่อนดีกว่า
พักนึงเนี่ยกูว่า สองนาทีผ่าน
ไหวไม่โกหก
เอออย่างน้อยแต่ตะกั่วคืนยังดี ถ้ามีบุญมันก็อาจจะเด้งกลับมานะพวกนั้นนะ <laughs> พันแขนหลายรอบเดี๋ยวบ้าน ไปเดินให้สุดแรงเลย อือหือกี่ปอนด์วะ สามสิบ เมื่อยหน่อยอ่ะ เดินไปเลย เดินไปเลยเดินไม่ต้องรอแล้วพันแขนแล้วก็เดินเลย หลายๆรอบ
แข็งแดงหมดเลย
ตัด ตัดเถอะเสียของยืดหมด สรุปว่า
ตับ ผมขอยืมกันไกลหน่อยครับ
bye bye มันก่อนไหม bye bye มันก่อนไหม เสียหายหนึ่ง <laughs> อืมอืม กรึบเรื่องจบ นั่นห้อยไว้เป็นสัญลักษณ์
ประติมากรรม
สบายใจไหม
สบายใจ
ลงอก
เก็บกับตะกร้อเอากูกลับมาไม่ได้